แต่งตัวผู้หญิงนะครับแต่งตัวผู้หญิงแล้วก็ไป เขาเรียกว่านะ rank Grand นะครับ rank Grand ผมจะให้แต่งตัวอย่างนี้แล้วก็ผมจะแต่งตัวแบบดูรวยๆแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้นะครับดูว่าผู้ชายเขาจะเลือกใครนะครับระหว่างน่ารักกับ rank Grand ผู้หญิงเอ้ยไม่ใช่ผู้หญิงนี่เอ้ยผู้ชาย <laughs> ผู้ชายก็จะเลือกใครนะครับเนาะเดี๋ยวไปโซเฟียตายกันเลยก่อนนะครับไป โอเคนะผมเนาะแล้วก็แบบว่า มาในเกมมาแล้วนะครับตอนนี้เมื่อกี้ผมก็เห็นเป็นผู้ชายมานะครับเฮ้ยผู้ชายต้องเยอะแน่ๆเลย <laughs> อันนี้ก็คืออัดต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับก็คือคลิปแต่งตัวผู้ชายแหละครับ rank Grand กับคนหล่อนะครับแต่ตอนนี้ผมแต่งตัวเป็นตัวผู้หญิงแล้วกันนะครับดูว่าผู้ชายเขาจะเลือกใครนะครับโอเคมาเรายืนข้างๆกันตรงนี้แหละเมื่อโอเค เดี๋ยวผมจะเต้นนะครับผมจะลองเต้นนี่ดูแล้วให้เมิร์ฟมันแบบว่านี่ rank Grandmaster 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 เฮ้ยไอ้ไม่รู้จักป่ะพี่อ่ะมาแล้วซุปเปอร์ไซย่าซุปเปอร์ไซย่า ซุปเปอร์ไซย่ามาหาผมแล้วก็ไปหาเมิร์ฟเพื่อ <laughs> แล้วมาหาผมทำเพื่อ <laughs> อ๋อจบแล้วเอ้าซุปเปอร์ไซย่าทำไมนายทำอย่างนี้ทำไมไงทำอย่างนี้นายมาหาเราแล้วนายหนีเราทำไม เอ้าจบแล้วจบแล้ว โอ้เมื่อกี้นายยังหาเราอยู่เลยโอ้ซุปเปอร์ไซย่าเอ้ยกับดาวนาเมกไป <laughs> ทุกคนไม่รู้จะรู้จักปะนะการ์ตูนเรื่องนี้ไอ้ดราก้อนบอล <laughs> ดาวนาเมกดาวนาเมก <laughs> เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเฮ้ยผู้ชายคนนี้ดีกว่าผู้ชายคนนี้ดีกว่าไอ้นี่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 ผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้ไอ้เมื่อนี่ผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้ดูนะครับว่าเขาจะเลือกใครลาลาลา ลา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  เขาอยู่เปล่าแค่นั้นแหละเขาอยู่หรือเปล่า <laughs> ก็อยู่ป่ะนะไม่น่าอยู่เลยว่ะไม่น่าอยู่ แล้วเขากดมาทำเพื่อ <laughs> กดมาทำเพื่อผู้ชายนี่นี่ผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้นี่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 คนนี้คนนี้คนนี้เลยคนนี้เลยคนนี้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 วันนึงดูก่อนดูก่อนเขาชื่ออะไรโอเค rank heroic นะเขาไม่ใช่ rank Grand นะโอเคเราปั่นได้โอเคเมื่อถ่ายรูป จะเลือกใครอ่ะ นายจะเลือกใคร นายจะเลือกใครอ่ะนายฮัลโหลฮัลโหลนาย นายจ้านายสิเลือกใครนายสิเลือกใครฮัลโหล เขาไม่อยู่ <laughs> เขาไม่อยู่เขาไปไหนอ๋อเมื่อกี้ก็ยังวิ่งมาอยู่เลย จบเละจบเละ ไปเมื่อถ่ายรูปต่อ ถ่ายรูปต่อเมื่อ <laughs> ป๊าบเขาจะเลือกใครเลือกหน่อยเลือกหน่อยนะเดี๋ยวเหงาเลือกหน่อย <laughs> เดี๋ยวเหงา ได้เขาไม่อยู่อ่ะโอเคนะครับผมเฮ้ยนี่คนนี้คนนี้เหมือนจะมาใหม่เมื่อคนนี้ นี่คนนี้เหมือนจะมาใหม่นะครับผมว่าไม่อยู่อีกแกไม่อยู่อีกแกจริงๆเพราะว่าไม่น่าจะอยู่อีกแกอยู่ไหม นาย ฮัลโหลฮัลโหล my friend ฮัลโหล จุกูจุกู <laughs> ไม่อยู่อีกแกก็ไม่อยู่อีกแล้วก็ไม่อยู่อีกแล้ว
เขาอยู่เขาอยู่เขาอยู่
เขาอยู่อ่ะอ้าวแล้วทำไมเขาไม่พิมพ์เขาไม่ขยับไม่อะไรเลยเขาไม่ทำอะไรเลย <laughs> เขาไม่ทำอะไรเลย
เมื่อกี้เต้นเลย เต้นนะ
เฮ้ยนะผมเนาะเอ้าเอ๊ะว่าจะไปถามคนอื่นเอ้ยนี่จะเลือกใครจะเลือกใครนายจะเลือกใคร
เฮ้ย
นายจะเลือกใครนายจะเลือกใครนายจะเลือกใคร รักนะจุ๊บจุ๊บเฮ้ยรักนะจุ๊บจุ๊บว่างั้นนะโอเคนะครับผมเดี๋ยวไปตาหน้ากันเลยเกิดนะครับเนาะ
ใครครับ
โอเคนะผมเนาะเราก็มาตาต่อไปกันเลยแล้วก่อนนะครับผมเนาะก็จะดูว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> จะมีผู้ชายป่ะนะครับในแบบนี้นะก็ตอนที่ผมไปถ่ายผู้ชายนะครับไปแต่ผู้ชายเวลามาถ่ายผู้หญิงเนี่ยผมว่าเจอแต่ผู้หญิงมั้งเนี่ยนี่คนนี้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 เลยคนนี้เลยคนนี้เลยคนที่ใจต้องการนะคนนี้คนนี้โอเค เต้นแล้วครับเต้นครับเต้นครับเต้นแล้วครับเต้นแล้วครับไปเมื่อโชว์ไป ลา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 จะเลือกใครนะเอ้ยก็มุ่งตรงไปหาเมิร์ฟแล้วผู้ชายชุดแดงชายชุดแดงเขานุ่งหน้าไปหาน้องเมิร์ฟแล้ว <laughs> โอ้ จบแล้วเมิร์ฟชนะครับ เมิร์ฟชนะครับกับผู้ชายคนนี้ไม่เอานะเฮ้ยผู้ชายข้างหลังดีกว่าเมิร์ฟผู้ชายข้างหลังดีกว่าเฮ้ยพี่อ่อนให้พี่อ่อยให้ก่อนพี่อ่อยให้ก่อนพี่อ่อยให้ก่อนนี่คนนี้คนนี้คนนี้เอ้ยเราก็เต้นไปเต้นไปนะครับดูว่าเขาจะเลือกใคร <laughs> ดูดิดูดิเลือกใครดีนะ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  เลือกใครดีเลือกใครดีฮัลโหลฮัลโหลจะเลือกใครจะเลือกใครจะเลือกใครฮัลโหลนายเห็นแล้วปะเห็นดิเห็นดินายจะเลือกใครนายจะเลือกใครเราเห็นแล้วแต่นายจะเลือกใครเราเห็นนะผมแรงโกครับ <laughs> แรงโกมาแรงแก่แล้ว ไม่เลือกโอ้จบแล้วไม่เลือกก็ไปคนอื่นดิโอ้งอทำไมอ่ะเราจะงอทำไมแล้วไปหาคนอื่นสิใช่ปะล่ะนั่นล่ะก็จิ <laughs> อะไรเอ้ยไม่ค่อยมีผู้ชายเดี๋ยวตรงนี้ผู้หญิงตรงนี้มีผู้หญิงที่เงาเงาอยู่หนึ่งคนนะครับตรงนี้เฮ้ยเขาทำอะไรกันวะเนี่ยเขาทำอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเขาทำอะไรอ่ะ ฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนฮัลโหลเพื่อน <laughs> กดเย่เลยกดเย่เลย <laughs> จุกกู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  <laughs> นายไอ้เธอวางเหรอเธอเป็นคนวางหุ่นเมื่อกี้เหรอเธอเราฟันไปแล้วอ่ะเมื่อกี้โอเคนะครับผมน่าสงสาร โอเคนะครับผมเดี๋ยวไปอีกตาหนึ่งเลยก่อนนะครับไปโอเคนะครับผมแล้วก็มาเกมต่อไปกันเลยนะครับเกมต่อไปกันเลยเราต้องเข้าไปในห้องก่อนนะครับแล้วก็ กดออกมานะครับกดออกมาหน้าล็อบบี้ครั้งหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะเข้าไปอีกรอบนึงอันนี้ก็คือว่าเขาพิมพ์มาบอกผมนะแต่ ใครวะเนี่ยเฮ้ย ไผ่วะมันคือไผ่วะตรงนี้มันคือไผ่วะ <laughs> ผู้ใดวะผู้ใดวะโอเคโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะมีผู้ชายกันหรือเปล่านะครับในห้องนี้นะมีไหมนะมีไหมนะ ตามคาดเลยนะครับผู้หญิงเต็มห้องไอตอนที่ถ่ายผู้ชายผู้ชายเต็มห้องตอนถ่ายผู้หญิงผู้หญิงเต็มห้องเฮ้ย แล้วเนาะไอ้นี่คนนี้ก็ได้คนนี้ก็ได้คนนี้ปั่นเดียว <laughs> คนนี้ตัวนี้หัวปั่นว่ะหัวปั่นอะปั่นนะปั่นแล้วนี่ให้หัวใจไปให้หัวใจไปให้หัวใจไป ลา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  เลือกสิเลือกแม่เลือกทำไมเขาไม่เลือกว่ะเอาใครดีเอาใครดีตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่าเมื่อตรงนี้มีซุปเปอร์ไซย่าด้วย <laughs> ซุปเปอร์ไซย่าก็มีโอเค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 นี่โอเค1 2 3ไปลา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  เอ้ยตอนนี้ซุปเปอร์ไซย่าเลือกผมนะครับดูนะครับเขาจะเปลี่ยนใจไปเลือกเมิร์ฟหรือเปล่านะครับดูกันนะครับดูครับว่าเขาจะเปลี่ยนใจหรือเปล่าเปลี่ยนไม่เปลี่ยนเปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนนะครับเขายังมาหาผมนะครับ <laughs> มาหาผมสองคนเลยอ่ะ <laughs> เราไปเล่นไหมไอ้เบิร์ดไปโดนท้า1-1ว่ะให้แต่งตัวผู้หญิงไหมเบิร์ดไปโดนท้า1-1เลยว่ะ <laughs> ให้เป็นไปได้ยังไงดิอ่ะ FC อ๋อเขารู้จักผมมา จบแล้วจบแล้วจะเลือกใคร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  <laughs> เฮ้ยเจอ FC เฉยเลย เขาจะเลือกใครเนี่ยจะเลือกใครเนี่ยระหว่างแรงแกนเนี่ยระหว่างแรงแกนกับ ใครนะอ๋อเลือกแกนเหรอคนนั้นเขาบอกเขาเลือกแกนเหรอเขาไม่รู้ว่าผมอ่านไม่หมดอะอะไรแกนแกนนะอะไรไม่รู้เมื่อกี้ แง่ เลือกแกนแง่ แง่ เขาบอกว่าทำคลิปว่าทำเดี๋ยวเราทำอยู่ดีกว่าทำอยู่ นั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะจะเลือกใครระหว่างแกนกับรวยจะเลือกใคร แกนกับรวยจะ <laughs> โกมาสเตอร์ <laughs> โกมาสเตอร์ แกนกับรวยแกนกับรวยแกนกับรวยจะเลือกใคร แกนกับรวยจะเลือกใคร จะ เลือก ใคร จะเลือกใคร แกนกับรวยจะเลือกใคร เขาเลือกใครนะเลือกใครนะเขาเลือกใครนะเดี๋ยวชื่อกันเดี๋ยวชื่อกันเดี๋ยวชื่อกัน เดี๋ยวชื่อกัน เลือกใครเลือกใครเขารู้จักผมก็ต้องเลือกผมป่ะวะใช่ปะถ้าเขารู้จักผมก็ต้องเลือกผมป่ะ น่าประมาณนั้นนะผมว่าเขาคิดอยู่นะคิดอยู่สองจิตสองใจจะเลือกใครดีนะจะเลือกใครดีนะแกนอ๋อ ก็เลือกแรงแกนอ๋อจบแล้วจบแล้ว มาเราบอกรักคนเหรอผู้หญิงผู้หลาวนะผู้หญิงดีกว่ารักนะ รักนะ บอกรักผู้หญิงดีกว่าวะ ผู้ชายเลือกแต่แรงแกนเรามารักกันดีกว่า เรามารักกันดีกว่านะเด้อเรามารักกันดีกว่า โคตรปั่นเลยอ่ะก็เลือกไอ้เมอร์ว่าโอเคนะผมแล้วถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากปั๊มแรงนะครับผมนี่ก็เฟซแบบเมิร์ฟเลยนะครับนี่ก็ราคาตามนี้นะก็ทักไปว่า อยากปั๊มแรงเอ้ยอะไรจากไม่ใช่เด็กเขาเรียกว่าอะไรไอ สนใจปั๊มแรงครับแล้วก็บอกราคาแล้วก็บอกอันนี้มานะครับเนาะเดี๋ยวน้องก็จะตอบแต่ว่าถ้าใครแบบว่าส่งรูปอย่างอื่นมานะครับแล้วก็ส่งพวกอีโมจิหรือ เขาเรียกว่าอะไรไอ เยี่ยมอ่ะเยี่ยมเยี่ยมอ่ะเออเยี่ยมเยี่ยมส่งมานะน้องผมมันก็จะไม่ตอบนะครับผมเนาะโอเคนะผมแล้วถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมรักผู้หญิงคนนี้มากเลยครับเป็นแฟนกันเถอะนะทุกคน <laughs> ทุกคนเหมือนกัน โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไปแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ผมแล้วก็นันมัดไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บ